สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนเทคนิคในการลากยิงหัวโดยการวางเป้าไว้ที่ระดับหัวนะการวางเป้าไว้ระดับหัวดียังไงคือมันจะมีโอกาสฟุกติดล็อกหัวเลย
Okay.
รู้ว่าเป็นยังไงฟุกติดล็อกหัวอารมณ์เหมือนลุกนั่งอะ ลุกนั่งมันเป็นยังไงลุกนั่งก็คือเวลาเราลุกนั่งปุ๊บใช่ไหมแล้วยิงอะคือมันจะหัวทุกเม็ดคือมันจะมีโอกาสเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นแต่ถามว่าน้อยไหมก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่เยอะหรอกแต่ถ้าเกิดว่ามันติดขึ้นมาเนี่ย คือแบบหัวเน้นๆน่ะคือมันจะคุ้มมากๆแต่ว่าข้อเสียคือว่าในช่วงแรกๆของการฝึกมันอาจจะลากยากกว่าแบบวางไว้ใต้เท้าแค่นั้นเองส่วนการพัฒนาต่อยอดอะไรเงี้ยคิดว่ามันใช้ได้หลากหลายสถานการณ์มากกว่าแล้วในการยิงระยะไกลหรือว่ากลางเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าเราวางเป้าไว้ใต้เท้าเนี่ยบางทีมันมันไม่ดูดไงเข้าใจไหมมันไม่ดูดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราวางเป้าไว้ที่ระดับหัวเนี่ยยังไงมันดูดแน่นอนอยู่แล้วนะคืออารมณ์เหมือนลุกนั่งเลยถ้าเกิดว่ามันติดแต่โอกาสติดเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันต้องจังหวะแบบเป๊ะจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรถึงไม่ติดเราก็ลากขึ้นได้เดี๋ยวแล้วเราพาไปดูวิธีการฝึกกันก่อนละกันวิธีการฝึกก็ไม่ยากลงสนามไปเลยแค่นั้นแหละลงสนามฟรีสไตล์เนี่ยแหละฝึกช่วงแรกแนะนำเป็นปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด เพราะว่าปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด เนี่ยเป็นปืนที่ยิงหัวง่ายสุด วิธีการฝึกก็ กด ยิงวางเป้าที่ระดับหัวแล้วก็กดยิงแค่นั้นเองแล้วก็ลากขึ้นนะ วางเป้าระดับหัวยิงลากขึ้น หาศัตรูก่อนไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย อ้าวคนหายหมดเลย วางเป้าระดับหัวยิงลากขึ้นแค่นี้ง่ายๆเนี่ยวางเป้าระดับหัวแล้วก็ยิง แค่นี้แล้วก็ลากขึ้น โดยนะวิธีการฝึกอันนี้อันนี้อันนี้คือบอกไว้ก่อนนะกด ยิงลากขึ้นหัววางเป้าก่อนยิงลากขึ้นหัวแนวคิดเวลาลากก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องให้นัดแรกเนี่ยโดนหัวเลยเข้าใจไหมถ้าเกิดสมมติมันไม่ล็อกหัวมันไปล็อกตัวอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องให้นัดแรกเนี่ยโดนหัวเลยก็คือแบบว่า ยิงโดนตัวไปก่อนก็ไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยๆลากขึ้นทีละนิดอ่าเดี๋ยวทำให้ดูว่าเป็นยังไง ไม่จำเป็นนัดแรกจะต้องโดนหัวนะ ค่อยๆเพิ่มแรงลากถ้านัดแรกไม่โดน ไปไหนกันหมดแล้วครับเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ยเนี่ย เนี่ย นัดแรกไม่โดนหัวไม่เป็นไรแล้วก็เห็นไหมเมื่อกี้อันนี้คือผมลากช้าๆไงจริงๆอะถ้าเกิดว่าแบบว่าชำนาญหน่อยนัดแรกเนี่ยโดนตัวปุ๊บนัดที่สองเรารู้รู้ระยะว่าจะลากขนาดไหนเลยอย่างเมื่อกี้ ผมยกตัวอย่างสำหรับมือใหม่เห็นไหมประมาณสี่เมตรอะโดนหัวก็คือแบบเพิ่มแรงลากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนแล้วก็เพิ่มแรงลากขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้ ยิ่งระยะใกล้ต้องลากแรงขึ้นระยะไกลก็ลากแรงน้อยลงแค่นั้นเองโหถ้าไกลมากๆคือแบบนิดเดียวคือแรกลากน้อยจริง
Okay.
อ่ะเนี่ย นัดแรกไม่โดนหัวไม่เป็นไรเราก็ลากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่ามันค่อนข้างจะชุลมุนอ่ะลากขึ้นเห็นไหมลากขึ้นไม่โดนไม่โดนก็ลากเพิ่มความแรงในการลากขึ้นเรื่อยๆ โอ้โหไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยเนี่ยเพิ่มความแรงเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้มันล็อกหัวเลยเนี่ยโอกาสติดอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือเมื่อกี้ล็อกหัวเลยผมไม่ได้ลากเลยนะ คือมันจะมันจะรู้อะถ้าเกิดว่าวางเป้าระดับหัวแล้วแบบกดยิงแบบเมื่อกี้มันจะรู้ถ้าติดมาก็ยิ้มยอกกระเพาะปลาพูดเลย อ่ะนัดแรกไม่เอาไม่ต้องโดนหัวนะ เนี่ยเราค่อยเพิ่มลากคือผมอาจจะแบบว่าทำแบบนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเพราะว่าผมในอยู่ในจุดที่แบบว่ายิงเม็ดแรกอะ แล้วแบบถ้าสมมติมันล็อกตัวไงผมรู้ว่าเม็ดที่สองเนี่ยจะต้องลากขนาดไหนแล้วเงี้ย คือแบบบางทีมันก็ต้องแบบว่าพยายามผมผมพยายามให้มันลากน้อยๆไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคืออย่างเมื่อกี้ของผมจะเป็นอารมณ์แบบเนี้ยนัดแรกโดนตัวปุ๊บนัดที่สองจะรู้เลยว่าว่าแบบต้องลากขนาดไหนการการเล็งแบบนี้มันจะมีอยู่สองแบบก็คือว่าถ้าเกิดล็อกหัวเลยก็คือไม่ต้องลากแต่ถ้าเกิดว่าไม่ล็อกหัวเนี่ยเม็ดแรกมันจะโดนตัว ถ้าเกิดว่าคนที่ชำนาญแล้วเม็ดสองเนี่ยก็คือแบบว่าล็อกตัวปุ๊บเราเราก็รู้ระยะลากให้มันขึ้นหัวประมาณเท่าลากเมาส์ขนาดไหนหรือว่าลากนิ้วขนาดไหนไงแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่ชำนาญก็อาจจะเพิ่มค่อยๆลากทีละนิดเม็ดสองไม่โดนเม็ดสามไม่โดนเม็ดสี่อาจจะโดนก็ได้ค่อยๆเพิ่มแรงลากเข้าใจใช่ไหม ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้น damage ก็คือเราลากเยอะเกินไปแค่นั้นเองประมาณนี้วิธีการฝึกเนี่ยไม่โดนเลยก็คือลากน้อยไปอ่ะอย่างเงี้ยไม่โดนเลยแล้วก็ค่อยๆลากเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณนี้เอง อ่ะเพิ่มแรงลากเรื่อยๆเริ่มไม่จำเป็นนัดแรกจะต้องโดนหัวนะถ้าเกิดว่ามันไม่ล็อกหัวไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมาก แต่ถ้าเกิดว่าเชี่ยวชาญขึ้นไปอีกก็คือว่า ขึ้นไปอีกก็คือว่าลากโดนเม็ดแรกโดนหัวเลยอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าจริงๆมันไม่จำเป็นไงเพราะว่าบางทีเราอาจจะลากเลยก็ได้เอาเม็ดแรกโดนตัวชัวร์ๆดีกว่าแล้วเม็ดที่สองค่อย ค่อยแบบว่ารู้รู้รู้ระยะลากเอาว่าควรจะต้องลากขนาดไหนเพราะว่าจะพูดไปเล่นไปอาจจะแบบไม่ ยังเออเออมึนๆอยู่นะเพราะว่าต้องแบบเรียบเรียงคำพูดในการแบบถ่ายทอดเออโอ้โห เช็คซับเสหรือวะ ก็ไม่น่าไม่น่างงอะไรใช่ไหม กดวางเป้าที่หัวลากขึ้น ลากขึ้นแล้วก็ แค่นั้นเองจบ ค่อยๆลากทีละนิดทีละนิดทีละนิดถ้าเกิดมันล็อกหัวอย่างอย่างตอนนั้นอะเห็นคือคืออย่างอย่างในคลิปเนี้ยติดไปรอบนึงอย่างนั้นนะคือล็อกหัวเลยก็คือแล้วแต่แล้วแต่ ประสบการณ์ด้วยนะอย่างผมก็ ติดบ้างไม่ติดบ้างคือมันยากมากที่จะติดร้อยเปอร์เซ็นต์คือแบบว่ามันจะต้องแบบเอาเป้าเนี่ย เข้าใจว่าพอดีกับหัวเลยแล้วกดยิงอ่ะนั่นแหละมันจะล็อกหัวแต่มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงส่วนมากเกมระบบเกมเกมนี้มันล็อกตัวอยู่แล้วอ่ะแต่มันก็มีโอกาสฟลุกก็แหละก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ลองไปฝึกกันดู จะได้แบบโหดๆแล้วเดี๋ยวไปโดดร่มให้ดูสักเกมหนึ่งดีป่ะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ้าเฮ้ย เฮ้ย ฉากหลังไปไหนวะ เฮ้ยทำไมพื้นหลังไม่ใส่แล้ววะเฮ้ยแล้วทำไมผมสั้นวะเฮ้ย อะไรก็ดูแปลกตาไปหมดเลยอ๋อทุกคนไม่ต้องแปลกใจไปนะครับพอดีแบบ คลิปที่แล้วไม่ใช่คลิปที่แล้วดิช่วงต้นคลิปตอนที่สอนลากยิงหัวกับช่วงนี้อันนี้คือช่วงที่สองใช่ไหมกับตอนโดดร่มเนี่ยคือห่างกันประมาณ สองสาม วันคือทำคลิปอันนั้นเสร็จทำช่วงต้นคลิปเสร็จสอนยิงเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วแบบเฮ้ยเวลามันบีบมากคือจะต้องย้ายบ้านไงทุกคนก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แบบโดดร่มต่อ ตอนนี้ก็ย้ายบ้านมาเรียบร้อยแล้วมาอยู่คอนโดนะครับผม
Okay.
ก็รู้สึกว่ามันมันเล็กลงอ่ะเออมันเล็กลงเยอะไม่ค่อยชินเท่าไหร่เนี่ยตอนที่แบบเล่นเกมไปพูดไปเนี่ยคือยังไม่รู้เลยว่าข้างบ้านเขาจะด่าหรือเปล่าที่มันเสียงดังเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าเล่นๆอยู่พี่หายไปโปรดรู้ไว้โดนข้างบ้านด่านะจ๊ะ <laughs> โอเคโอ้โหอะไรเนี่ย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  วันนี้เราก็จะพยายามแบบว่าเน้นลากยิงหัวเยอะกว่าปกติแล้วกัน ก็สามไหมลูกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวนี้ไอ้ตาล่าสังหารมันได้แค่ก่อสองวะไอ้เจ๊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 เย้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 เจอกันแล้วเจอกันแล้วโอ้โหลุกนั่งไม่ติดอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูจะลุกนั่งทำไมวะเนี่ย อืมอืมเอาลุกนั่งไปด้วยก็ได้อ่ะผสมผสมกันแล้วกัน อืมอืมหัวแตก อยู่ไหนจ๊ะมันระยะไกลอ่ะมันต้องแบบระยะใกล้ๆอ่ะถ้าระยะใกล้ค่อยล่าเดี๋ยว มันเหมือนมันมันเหมือนคุ้นมือไปแล้วอ่ะ อ่ะเล่นเล่นปกติเดี๋ยว อะไรของผมครับเนี่ยเล่นปกติแล้วกันนะ คือระยะระยะนี้มันมันมันลากมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดว่าจะลากคือต้องขึ้น scope ลากไงมันไกลไป แต่ระยะใกล้เนี่ยแน่นอนลากยิงหัวแน่นอนไอเนี่ยเนี่ยโอ้โหหัวแตกอีกแล้ว เบื่อทุกคน บางทีเราก็แบบกลุ้มใจในความโหดตัวเองเหมือนกัน ไอ้มันมีแบบยายาแบบลดความโหดวะ เล่นเกมไหนก็โหดโอ้ยเบื่อจริงๆหลายคนบอกว่าพี่เล่นเกมนู้นเล่นเกมนี้หน่อยคือแบบเราอยากจะเล่นแบบว่า เล่นเกมไหนแล้วมีความสุขเราก็เล่นเกมนั้นนะเออเข้าใจใช่ไหมคือแบบถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี ผมเจงอะไรเงี้ยเออก็อยากให้แบบว่าติดตามทุกเกมที่เล่นไม่ใช่ว่าพี่เล่นเกมนี้หน่อยพี่เล่นเกมไหนหน่อยคืออยากจะบอกว่า ยอดวิวสำคัญไหมมันถ้าได้เยอะมันก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าได้น้อยก็ไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยมันก็เฮ้ยได้ลองเปลี่ยนเกมได้ลองอะไรที่แบบว่า challenge ตัวเองอันนี้อันนี้คือความคิดผมนะ คือแบบว่าเอ้ยพี่เล่นขอหน่อยเกมนี้ยอดวิวหลักเลยเลยกากที่ผายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าคืออ่ะยอมรับว่าเกมนี้ยอดวิวน้อยแต่แบบเฮ้ยเราเล่นเกมนี้แล้วมีความสุขมากกว่า Call of ก็เล่นเกมนี้เข้าใจใช่ไหม คือเราไม่ได้อยากเล่น Call of แล้วอะตอนนี้คือมันเบื่อ คืออยากอยากจะเล่นอะไรใหม่ๆบ้างอุ้ย ไม่โดนเลยอะไรโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันวาบวาบวะเนี่ย มันวาบวาบเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะ คืออยากจะลอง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 ความใหม่บ้างมันก็ไม่ได้ใหม่หรอกเกมแม่งเก่าแล้วแต่หมายถึงสำหรับตัวผมเองคือคือมันใหม่อ่ะเออ แต่จริงๆนะตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเกมนี้แม่งเล่นง่ายสุดแหละ ถ้าเกิดเทียบกับเกมอื่นๆอ่ะโอ้โห ถ้าเกิดคนติดตามมานานจะรู้ว่าเอ้ยเราเล่นเกมไหนมาบ้างวะ เฮ้ยเดี๋ยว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  ก็ไปดูแล้วกันถ้าอยากรู้ว่าเล่นเกมไหนหัวแตกลากไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นลิ้นอย่าเล่นลิ้นอย่าเล่นลิ้น ออกมาเด้ เอ้ยแต่นั่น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 มายิงเกาะพี่หัวแตกนะหัวแตกนะหัวแตกนะเนี่ยมันชอบออกมาครึ่งตัวเกมมันไม่ล็อกให้ว่ะเกมโคตรกาก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหใจเย็นใจเย็นลากนะลากหัวแตกเนี่ยระยะนี้ต้องลาก ยังไงยังไง เนี่ยระยะนี้ลากแน่นอนอย่าไปลุกนั่ง ช้า ลากนี่แหละ ชัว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 เน้นเน้นไอ้ได้ได้หลังเข้าอ้าวยังไงลากหัวแตกนะหัวแตกเรียบร้อยเนี่ย เห็นไหมคือผมวางเป้าไว้ระดับกลางอก แล้วก็ลากขึ้นเลยเน้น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  ไม่ใช่กลางอกดิหัวแต่ว่ามันล็อกอกเออคือคือมันล็อกอกปุ๊บเราก็ต้องลากขึ้นเราจะพูดอย่างนี้โอ้บ้าเอ้ยเนี่ย ลากขึ้นเรียบร้อย ไอ้นั่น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 มาจากไหนหัวแตกเนี่ยลากไป เนี่ย คือพยายามวางระดับหัวระดับอกอะไรก็ได้เอาจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้แบบว่ามันฟุกติดเข้าหัวก็ละวางไว้ระดับหัวมันจะมันอาจจะฟุกดูดแต่เมื่อกี้คือเห็นไหมมันจะพอพอกดยิงปุ๊บมันก็ไปดูดตัวก็ลากขึ้นจบแค่นั้นง่ายๆตอนนี้ยิงไปเก้าแล้วตอนนี้อ่าทุกคนลองทายดูว่าผมจะยิงได้เท่าไหร่นะลองทายเล่นๆกันดูอันนั้นแน่ ข้างล่างวิ่งมาละจ้าอ้าวหัวแตกนะเนี่ยลากไป ลากไปเรียบร้อย เนี่ยวางไว้ระดับเนี้ยระดับหัวเนี่ยง่ายมันจะดูดเข้าตัวไม่เป็นไรแล้วก็ลากขึ้นเห็นไหม เนี่ยโอ้ดูดิหัวอีกแล้วหัวโอ้หัวหัวเน้นๆ หัวเน้นๆโอ้โหเดี๋ยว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 ทำไมไม่สุดท้ายมัน หลุดไปตัววะ ทำไมมันหลุดไปตัวไอ้บ้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตอนนี้มันไม่เน้นเก็บของพี่เดี๋ยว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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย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 ลากสดสดไป หัวหนึ่งเม็ดก็ยังดี นี่ยิงโคตรเบาเลยระยะไกลอ่ะ สขาพังปะวะ <laughs> ไปเพื่อนไปเรียกเพื่อนแกมา <coughs> ไปเรียกเพื่อนแกมาสิบสองคิวแล้ว อันนั้นแน่นั่นแน่นั่นแน่เอาหัวแตกนะลากหัวไปนี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยล็อกหัวล็อกหัวสบายสามเมตรติดอ่ะเนี่ยถ้าเกิดว่าวางเป้าระดับหัวแล้วมันฟุกติดหัวอย่างเงี้ยสามเมตรติดแน่นอนจ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นหัวแตกนะเรียบร้อย ระยะประชิดก็ลากได้นะวางระดับเนี้ย คือคือคืออย่าให้มันไปดูดขาถ้าเกิดว่าดูดดูดขายังไงก็ต้องเปลี่ยน recoil ใหม่เอ้ยลุกนั่งไป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันไม่ล็อกอะเอ้าเกมกากว่ะโอ้โหอะไรวะ เดี๋ยวอะไรอะอ้าวหัวแตก มันไม่ล็อกให้อะเนี่ยดูอะไร อะไรวะอ้าวมันไม่ล็อกอะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหระบบเกมแม่งโคตรโง่เลย เนี่ยอ้าวอยู่ตรงนี้ปะเนี่ยตัวเดียวกันปะ แอบมาวิ่งตรงไหนลากหัวลากหัวโอ้โห โอ้โหไม่โดนหัวสักเมตร <laughs> โคตรกาก คือผมเล่น scope คูณสี่ไม่ค่อยถนัดอ่ะอือหือยิงโดนหัวไปหัวไปไม่หัวอีก หัวนะหัวนะออกมาหัวแตกนะ ยังไงยังไงหัวแตกนะ หัวแตกนะโอ้โห ไม่โดนหัวเลย หัวแตก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุกนั่งมาโอ้โหขยับพอดี โอ้โหตัวเน่นเน่นตัวเน่นอะไรวะเนี่ย ยิงลากหัวมาอย่างดีทั้งเกมเอ๊ สุดท้ายนี่คือจะขบลากไม่โดนเลยโอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันใครที่ชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub เพื่อกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบาย